สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ มื้อนี้มาอัปเดตคอมเมนต์พี่น้องว่าหางแย้ไหม้นี่ให้น้ำจั่งใดครับพี่น้อง นี่ช่วงนี้ต้นนี้หยุดมาแล้วครับ 4-5 มื้อครับ ตั้งแต่ดอกบานมา 4-5 วันครับ 4-5 มื้อ 4-5 วัน หางแย้มันบ่ได้ไหม้ครับพี่น้อง แต่ละพื้นที่ก็บ่คือกันนะครับ ความชุ่มครับ ปรับใส่เอาครับพี่น้อง นี่ รุ่นนี้เป็นรุ่น 3 ครับ หลังจากฝนตกแล้วมีรุ่น 3 เหลืออยู่สี่ต้นครับ ก็ปิดน้ำไว้ครับ ปิดวาล์วไว้ นี่ครับ งดมา 4-5 มื้อแล้วครับพี่น้อง ถึงจะให้น้ำก็ต้องเบิ่งความชุ่มเฮานำครับพี่น้อง รุ่นนี้ไปให้น้ำเกิน 10 นาที 15 นาทีโลนได้เลยครับพี่น้อง นี่ ให้ได้ก็บ่เกิน 5 นาทีครับ หัวเดียวครับ เว้นไปวันสองวัน แล้วแต่ความชุ่มของดินครับพี่น้อง แต่ละพื้นที่บ่คือกัน ดินหินอาจสิให้ 5 นาทีเว้นมื้อ ดินแดงอาจสิเว้นไป 2 มื้อ ดินทรายอาจสิเว้นไป 2-3 มื้อ แล้วแต่ครับ เบิ่งความชุ่มของดินเฮานำครับ เกิดเอาให้ไปครับ หางแย้มันสิกำบ่ได้นี่ครับ ถ้ากำบ่ได้มีสิทธิ์โลนครับพี่น้อง ถ้ากำแบบนี้โอเคครับ นี่ต้นนี้ก็หยุดมาหลายมื้อเลยครับนี่ 4-5 มื้อแล้วครับ แต่ว่าก็สิเริ่มให้ประมาณ 5 นาทีมื้ออื่นครับ เบิ่งนี่ครับ กำเบิ่งสิครับพี่น้อง ถ้ามันแข็งหรือมันอันกำบ่ได้ มันอาจสิหลุดครับพี่น้อง โลนครับพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้คือวิกฤตครับ รุ่นนี้เหลืออยู่สี่ต้นครับพี่น้อง รุ่นนี้เหลืออยู่สี่ต้นครับ นี่ต้นใหญ่ ต้นใหญ่ครับ ต้นใหญ่ก็ยังมีดอกบานนะครับ นี่ครับ ดอกบาน บางอันก็ขึ้นเกล็ดเลยครับพี่น้อง แต่ว่าก็ยังให้น้ำแค่ 5 นาทีครับ ให้ถ่าดอกบานครับ ไปให้หลายก็ตัวดอกบานสิร่วงครับพี่น้อง นี่ดอกบานนี่ หางแย้มันไหม้ครับพี่น้อง ต้นนี้เป็นสุดท้ายหมู่ มันมีอยู่สี่ต้นครับพี่น้อง ก็แค่โซ้ยน้ำครับ 5 นาที เว้นไป มื้อสองมื้อ ให้เพื่อโต ถ้าไปให้หลายกะหางแย้ก็สิโลนครับพี่น้อง ดอกบานหมดเบิดก็มีครับต้นนี้ก็ค่อยให้ไปครับพี่น้อง มันมีอยู่สี่ต้นครับ รุ่นนี้ รุ่น 3 หลังจากฝนตกมาครับ ปีนี้ถือว่าทุเรียนนี่ให้น้ำยากที่สุดครับ เพราะว่าในแปลงมันมีหลายรุ่น นี่คือรุ่นนี้ก็ให้ 5 นาทีก็เว้นไป 2-3 มื้อครับ นี่ดอกบานหมดเบิดเลยครับพี่น้อง ก็เริ่มถอยน้ำดอกตูมแล้ว ตัวนี้บ่ได้ปัดครับพี่น้อง มันเหลือ รุ่นนี้เหลือสี่ห้าต้นบ่ได้ปัดครับ กะมันมีลมนำนะครับยามมื้อแลง ถ้ามีลมซอย มีลมซอย มีเผิ้ง มีหยังกะสิติดนี่ครับ ตัวนี้หยุดมาได้ 5-6 มื้อแล้วครับพี่น้อง ต้นนี้ กะปรับใส่เอาครับพี่น้อง บ่แม่นว่าเฮา 5-6 มื้อเสมอไปเด้อครับพี่น้อง มันแต่ความซุ่มของดินเฮาครับ ตัวนี้เป็นหยังคือหยุดอาทิตย์หนึ่งครับ ฝั่งหนึ่งมันอยู่คูขอบบ่อครับพี่น้อง ความชื้นหลาย นี่ต้นนี้ มันมีอยู่สี่ต้นครับ สามต้น ฝั่งพุ้นคือกันครับ อยู่ฝั่งหนึ่งมันสิอยู่เป็นด้านคูขอบบ่อ มันก็เลยซุ่มแฮง อีกด้านหนึ่งก็สิถืกแดดแน่ ก็ปรับใส่เอาครับ คือต้นนี้ล่ะ ถ้ามันซุ่มแฮงนี่ก็หยุดน้ำโดนที่สุดครับพี่น้อง หยุดนานกว่าหมู่ครับ หมู่หยุดเว้น 2 มื้อ มันสิเว้นอยู่ 5-6 มื้อ 4 อาทิตย์หนึ่งก็ว่าได้ครับพี่น้อง นี่ ตัวนี้ก็ดอกหอมครับ สิไปให้น้ำกับตัวนี้ก็สิโลนครับ กับแต่ละสูตรก็บ่คือกันครับ คือสูตรอยู่นี่นี่ ดอกบานดอกตูมก็เริ่มถอยน้ำเลยครับ หยุดน้ำเลย จนกว่าดอกสิบานหางแย้สิไหม้ค่อยสิมาให้ขึ้นครับ ถ้าดอกบ่บาน ดอกตูมไปให้น้ำก็โลนครับพี่น้อง เป็นหยังดอกบานดอกตูมฝนตกมาดอกคือโลนนะครับ น้ำเกินครับ บานนี่เป็นลูกติดลูกมา ถ้าเป็นหางแย้แล้วกะ การติดก็ยากครับ เพราะว่าน้ำเกินมันถอยน้ำบ่ทันตั้งแต่ฝนตกพุ้นครับพี่น้อง ในกรณีฝนตกห่ำดอกบานครับ มันก็สิโลน น้ำเกิน บานติดลูกมากก็บ่ค่อยสมบูรณ์ครับ ก็สิบิดๆ งอๆ เป็นเป็ดไปครับพี่น้อง นอกจากเฮาถอยน้ำบ่ทันฝนตก นี่ล่ะ ทุเรียนดอกบานฝนตกครับ การถอยน้ำคือกันครับ ปรับใส่เอาครับพี่น้อง นี่ แบบนี้ปรับใส่เอาครับพี่น้อง จังซี่กะบ่ได้ให้น้ำครับ เว้นมา 4-5 มื้อนะครับ นี่ หางแย้สิเริ่มไหม้ครับ ตัวนี้ก็เคาะหมวกออกครับ เที่ยขึ้นเขย่ามันก็หลุดดอกครับ เคาะออกครับ นี่เขาเอิ้นว่าดอกตูมครับ หอมเด้อ ตัวนี้ก็สิอีกประมาณ 2 มื้อก็สิบานครับ ถึงสิให้น้ำก็สิให้บ่เกิน 5 นาทีครับ หัวเดียวครับ เบิ่งปรับเอาปรับใส่เอาครับ แต่ละพื้นที่บ่คือกันครับพี่น้อง สิเป็นวาล์วปิดเปิดเบิดครับพี่น้อง ปีนี้ให้น้ำยากครับอยู่สวนนี่ ปีนี้ ลางเทื่อก็ใส่ไดแหน่ ลางเทื่อก็ใส่ซัมเมอร์แหน่ครับ ถ้าหน่อยต้นก็ใส่ได โอ้ ถ้าหลายก็ใส่ได ถ้าหน่อยก็ใส่ซัมเมอร์ นี่ครับ ก็รุ่นนี้ก็สิเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็เลยว่าให้น้ำยาก ปรับใส่เอาครับ ถ้ารุ่นนี้แบบ รุ่นนี้ก็ใช้ครึ่งชั่วโมงเลยครับพี่น้อง นี่เห็นบ่ รุ่นนี้ให้ครึ่งชั่วโมงแล้วนี่ นี่ รุ่นให้ครึ่งชั่วโมงครับ สี่หัวได้เลยครับพี่น้อง รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกครับ ทุเรียนรุ่นนี้เป็น 40 มื้อครับพี่น้อง รุ่นนี้คือว่ารุ่น 40 มื้อครับ เดี๋ยวปรับสีนี่ครับ มันกะ หนามก็เขียวดีอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ รุ่นนี้ก็ต้นนี้ก็ปกติมันสิปีที่แล้วมันสิอยู่ประมาณ 50 ครับ ปีนี้ประมาณ 30 ครับ เจอวิกฤตเจอนี่แหละครับ ฝนมาลมมาฝนนี่แหละครับ สำคัญครับ เหลือได้ครับนี่ เหลือครับ เหลือปีนี้เป้าหมายต้นหนึ่ง 15 20 หน่วยครับ ต้นใหญ่ๆ เนี่ยครับพี่น้อง เหลือจากเจอฝนมาครับ ปีนี้คือว่า เจอทุเรียน เจอฝนหลายรอบนะครับพี่น้อง นี่แหละ ปรับใช้เอาครับพี่น้อง นี่คือรุ่นนี้ก็ยังให้ รุ่นนี้ก็สิมี ขึ้นเกล็ดเป็นไข่นกกระทาเลยครับ นี่เห็นบ่ นี่ขึ้นเกล็ดเป็นไข่นกกระทาเลยครับ ในเมื่อมันมีไข่นกกระทาแล้วก็มีดอกบานนำครับพี่น้อง บานหมดเบิด หางแย้กำลังใหม่ ตัวนี้ก็ให้แค่ 10 นาทีครับ ต้นนี้ นี่ครับ ปรับใส่เอาครับ นี่คือจังซี่ ก็ให้ 10 นาทีก็เว้นไปมื้อสองมื้อครับ มันในต้นเดียวกันยังมีอยู่ครับพี่น้อง เห็นบ่นี่ ก็ยังให้ กิ่งไหนมันบ่ทันมีนะครับพี่น้อง มันก็เริ่มบาน ก็ต้องถ่ารอครับ สิไปให้ครึ่งชั่วโมง ม่อนนี่ก็โลนครับพี่น้อง บิดเบี้ยวไปนะครับ น้ำเกิน ถอยน้ำบ่ทันครับ ปรับใส่เอาครับพี่น้อง แต่ละพื้นที่บ่คือกันครับ ดูความซุ่มเป็นหลักครับ ดินทราย ดินหิน ดินแดงครับ ปรับการใส่น้ำเอาครับ เฮาก็เบิ่งเอาครับ ว่าเฮาให้น้ำเกินแล้วมันโลนบ่ ช่วงหางแย้ครับพี่น้อง ถ้ารุ่นนี้ก็เขาเอิ้นว่า รุ่นสอง รุ่นสามไปครับพี่น้อง ทุเรียน 40 ต้นมีคู่รุ่นครับปีนี้ ให้น้ำยากแฮงครับ ปรับใช้เอาครับ ตอนให้น้ำบางครั้งนี่ย่างจนเปียกเบิดเลยครับพี่น้อง ปิดวาล์วครับ ตัวนี้ 5 นาที ตัวนี้ 10 นาที ตัวนี้ครึ่งชั่วโมงครับปีนี้ ครับ ให้น้ำยากอยู่ปีนี้ ปรับใช้เอาครับ แต่ละพื้นที่บ่คือกันครับ ถ้าผู้ใดเป็นรุ่นเดียวกันนี่ให้น้ำง่ายที่สุดครับ แล้วก็ในต้นหนึ่งมีสองรุ่นนี่แฮงให้น้ำยากครับ ถ้าในต้นหนึ่งมีรุ่นเดียวกันให้น้ำง่ายครับ คือแบบนี้ครับนี่ ต้นที่มันเป็นก่อนนี่ครับ นี่เห็นบ่ครับ นี่ครับต้นนี้มันเป็นกรครับพี่น้อง กิ่งนี่เอาไว้สาม นี่ครับ กิ่งนั้นเอาไว้หกเจ็ดครับ สามสี่ครับ นี่ ตัวนี้ก็พร้อมสิโยงกิ่งเลยครับพี่น้อง ตัวนี้ทุเรียนรุ่นนี้ก็ 40 กว่ามื้อแล้วครับพี่น้อง เมษาประมาณวันที่ 10 ก็สิครบ 2 เดือนครับ ก็สิได้เพิ่มน้ำขึ้นอีกครับรุ่นนี้ ตอนนี้ยังให้น้ำแค่ให้น้ำครึ่งชั่วโมงครับตอนนี้ นี่รุ่นนี้ให้น้ำครึ่งชั่วโมงครับ ครึ่งชั่วโมงแล้วครับ ครึ่งชั่วโมงนี่บ่แม่นหัวเดียวเลยครับ สี่หัวครับ นี่คือครึ่งชั่วโมงสี่หัวครับ อยู่นี่เป็นสี่หัวเบิดครับ สี่หัวสามหัวครับ ต่อไปก็สิปรับไซส์ขึ้นเป็นครึ่งชั่วโมงก็สิเป็น 40 ครับ ค่อยขึ้นเทื่อละ 5 เทื่อละ 5 ครับ ขึ้นไปเรื่อยๆครับ จนกว่าสิถึงชั่วโมงครับ ช่วง 70 มื้อ ค่อยปรับไซส์เอาครับ ทุเรียนนี่สิเบ่งพูได้ พูสิใหญ่ สมบูรณ์ อยู่นำการให้น้ำนำเลยครับ ให้น้ำให้ปุ๋ยนำนี่แหละครับ รุ่นนี้พี่น้องถามมาใส่สูตรใดครับ ใส่ 8-24 ครับปีนี้ รุ่นนี้ใส่ 8-24 นี่ครับ รุ่นแรกครับ บ่แม่นไข่ไก่ไข่ห่านแล้ว มันน่าสิก้นกวดโคกแล้วครับพี่น้อง นี่ล่ะ นี่ล่ะ ทุเรียน 40 กว่าวัน แต่งแต่น้อย แต่งขาดครับพี่น้อง ยิ่งใบเฮาบ่พร้อม ยิ่งแต่งเร็วครับพี่น้อง นี่ล่ะ ตอนนี้ก็ใส่ปุ๋ย 8-24 ครับ ยังใส่ 8-24 อยู่ครับ 8-24 นี่ใส่อยู่ประมาณสามรอบครับ สามรอบก็บ่แม่นหลายเลยครับพี่น้อง สามรอบนี่ก็ตกประมาณโลครับ ตกรอบหนึ่งก็สิประมาณ 2-3 ขีดครับ 60 มื้อเฮาก็สิเปลี่ยนเป็นสูตร 15 5 20 25 ก็ว่าไปครับ สิเปลี่ยนเป็นสูตรนั่นครับ ตอนนี้ยังเป็น 8-24 อยู่ครับ ก็ใส่แต่ว่าพวกอะมิโน พวกแคลเซียมโบรอนครับ ฉีดทุกอาทิตย์หนึ่งสองครั้งครับพี่น้อง ฉีดอาทิตย์ละสองครั้ง เพราะว่าฉีดอาทิตย์ละสองครั้งครับ ฉีดเข้าหน่วยโดยตรงเลยครับ พวกแคลเซียมโบรอน อะมิโน พวกอาหารนี่แหละครับพี่น้อง ฉีดซอยครับ รุ่นนี้มันมีอยู่สี่ห้าต้นครับ กับประมาณ 200 กว่าหน่วยนี่แหละครับ แต่ว่ามันมีอยู่สามต้นครับ ที่เป็นต้นละ 50 กว่า 50 ม่วนน่ะก็สิต้นละ 30 20 ครับ มันเจอฝนครับ หลุดเหลือหลุดร่วงนะครับพี่น้อง นี่ล่ะ มื้อนี้ก็มาอัปเดตการให้น้ำครับ ตัวหางแย้นี่แหละครับพี่น้อง ปรับไซส์เอาครับพี่น้อง เพราะว่าสิไปให้ส่วนรวมเลยก็บ่ได้ครับ ตัวหนึ่งต้องการน้ำ 30 นาที อีกตัวหนึ่งต้องการน้ำ 5 นาที อีกตัวหนึ่งต้องการน้ำ 15 นาทีครับ นี่แหละปรับใช้แล้วครับ ไข่นกกระทาก็ยังให้ 15 นาทีครับ ถ้ารุ่นนี้ก็สิเป็นให้เป็น 15 นาทีครับ แต่ละต้นนะ ก็เลยเน้นให้พี่น้องเฮ็ดรุ่นเดียวกัน ในต้นเดียวกัน มันสิง่ายครับ ง่ายที่สุดคือในต้นนั้นมีรุ่นเดียวกันครับพี่น้อง ถ้าในต้นนั้นมีหลายรุ่นนี่ให้น้ำก็ยากครับพี่น้อง ถ้ารุ่นนี้เฮาก็เวลาให้น้ำถ้ามันใหญ่มากก็อัดเต็มที่ครับ 30 นาที 35 40 ค่อยขึ้นไปครับ ตามเวลาอายุของทุเรียนครับ ทุเรียน 40 กว่ามื้อก็สิประมาณนี้ครับ ประมาณวันที่ 10 เมษาก็สิครบ 2 เดือนครับ ตอนนี้ทุเรียนรุ่นนี้เด้อครับ 40 มื้อนี่ ตอนนี้ก็ทรงก็ยังดีอยู่เด้อครับ ถ้าได้ขึ้นไป 50 มื้อ 60 มื้อ เพิ่นสิเริ่มเปลี่ยนทรงเลยครับ บาดบิดขยายพูแล้วครับ บาดทรงเก่าสิหาบ่เห็นหรอกครับ ทรงงามๆ นี่ครับ บาดก็อยู่นำเฮาสิให้น้ำให้ปุ๋ยนะครับ บาดทรงสิเริ่มบิดได้ครับ บาดตัวนี้ก็สิโยงเชือกครับพี่น้อง นี่ เพราะว่าทุเรียนสิเข้า 60 มื้อนี่ต้องโยงเชือกครับ โยงเชือกแบบนี้นะครับ นี่โยงแบบ โยงเชือกก่อน ถ้าลูกใหญ่กว่านี้ก็ขึ้นโยงยากครับ บ่แม่นโยงยากธรรมดาครับ หนามมันตำมือครับ นี่ ทุเรียนเนี่ย 56 มื้อนี่ก็ ถ้าเริ่ม 60 มื้อนี่ก็เริ่มโยงครับ ผู้ลางคนอาจสิโยงก่อนก็ได้ครับ ก็ดีครับ เพราะว่าถ้ามันใหญ่กว่านี้ก็ขึ้นโยงยากครับ หนามมันตำมือครับ บาดเบิดพุ่นเลยครับ นี่ หนามแหลมเพียงนะครับพี่น้อง นี่ถ้าโยงแบบนี้ครับ โยงแบบนี้ไปก่อน ถ้าจังสี ถ้ามันลูกใหญ่ต่อไปก็สิใส่แนวรองครับ นี่แบบนี้ครับ ใส่แนวรองครับ บ่รองบ่ได้ครับ มันสิมีหนอนเจาะครับ หนอนตัวนี้สำคัญนะครับ มันสิมีอันดำๆ ดอกขอบมันอีกครับ รองไว้ เวลาพ่นยากันหนอนกันเชื้อรามันก็สิง่ายครับ ถ้าทุเรียนเฮา ง่าหนึ่งกิ่งหนึ่งมีหน่อยครับ ส่วนกิ่งหนึ่งเฮาแต่งบ่ได้เด้ครับนี่ ตัวนี้มันแต่งบ่ได้ มันบ่มีลูกให้แต่งครับพี่น้อง ก็เลยเอาไว้สามครับ ถ้าทุเรียนเฮากิ่งใดมีหน่อยก็เอาไว้สองกับสามครับ เพื่อ มันเป็นแซงเดียวกันครับ มันสิดึงอาหารซอยกันครับ นี่เขาเรียกว่าทุเรียนปุ่มครับ เอาสิไว้สองไว้สามครับ มันสิดึงอาหารซอยกันครับ นี่เขาเอิ้นในกรณีเฮาเลือกหน่วยบ่ได้เลยครับพี่น้อง เฮาเลือกวางตำแหน่งบ่ได้ มันโลนนะครับพี่น้อง มันเหลือหน่อยก็คือมันวางได้ก็ ถ้ามันวางบ่ได้ก็เอาสอง แซงละสอง แซงละสามก็ว่าไปครับพี่น้อง มันสิดึงอาหารเก่งครับ ครับ คลิปนี้ก็มาอัปเดตเกี่ยวกับการให้น้ำหางแย้เด้อครับพี่น้อง ว่าให้น้ำจังใด เฮาปรับใช้เอาครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิขอจบไปส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ